ได้หยังล่ะหัวหน้าบัดนี้
อ่อมปลาไหล
อ่อมปลาไหล <laughs> มาครับพี่น้อง มื้อนี้อ่อมปลาไหลแซ่บๆ นัวๆ นี่เฮาก็เอาเครื่องลงไปเลย อันนี้สิมีหยัง ตะไคร้ ใบบักหูด แล้วก็หอมแดง
หอมแดง
กระเทียมใส่อยู่บ่
บ่ใส่
กระเทียมบ่ใส่ เอา นี่ เอา ขวดให้มันหมด ครับผม เอา เครื่องปรุงเฮา น้ำปลาใส่ลงไป <laughs> ใส่ลงไปเลยน้ำปลา
เติมอีก
เอา เติมอีก เพราะว่าปลาไหลเฮามันหลายนะ แล้วก็น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าเฮาใส่ลงไปเลย โอ้ เบิ่งกับบรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องเลย อันนี้สิมีเป็นตัวประมาณสองตัวสามตัวนะครับ นี่ พร้อมเป็นตัวนำ เอา ผงนัวเฮา เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกมาแล้ว
รับดีปานนั้นก็มื้อแลง
แม่น แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป หรือผงชูรสใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายก็แซ่บ
แม่น อันไหนแน่เลย เอา
ผงนัว
ผงนัว
ปรุงรส
แม่น ใส่ลงไปเลย
ผงปรุงรส
นี่แหละ
เรียกง่ายๆ รสดี
แม่น ใส่ลงไป แล้วเอาเกลือใส่จักหน่อย นี่ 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 อยู่สาก สาก สาก เออ สากเต็งไว้ เอาเกลือใส่หน่อยพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตก เห็นบ่ ฝนกำลัง เกลือเฮาก็สิเริ่มหมดแล้วเนาะ สิได้ซื้อใหม่ตัวนั้น ใส่เกลือลงไปเลย เอา นี่ สูตรนี้รับรองว่าแซ่บนัวคักเนาะ
แซ่บ
แม่น เอา แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันพี่น้อง เบิ่ง
ลงเตาเลย
โอ้ เต็มหม้อเลย มื้อนี้อ่อมปลาไหลกับบรรยากาศฝนตกเนาะ นี่ ส่วนตำเราเฮาก็มีเนาะ ตำที่ว่าเข้ากับเครื่อง อันนี้เฮาก็ใส่ตบท้าย นี่ ก็ใส่ลงไปเลย เมนูนี้
สีกันมา
มักคัก อ่อมปลาไหลนี่ๆ
อ่อมแบบบ้าน
แม่น อ่อมแบบบ้านๆ นะพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังมากมาย นี่ครับ ผักเฮาสิ มื้อนี้เฮาสิอ่อมใส่ผักอีเลิศ ส่วนมากเฮาสิอ่อมใส่มะระเนาะ กับใบขมขะลัง มื้อนี้เฮาสิอ่อมใส่ผักอีเลิศ แล้วก็ต้นหอม อ่อมแบบบ้านๆ เฮาเลย แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
อ่อม
แม่นๆ
แบบบ้าน
อ่อมแบบบ้านๆ
ใส่ผักอี
เอาเด้ ซิมเบิ่งแน่
ไหวบ่ได้ ไปลงหม้อ
เอา มาพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิมาใส่หม้อ เพราะว่าแก๊สเฮาหมด มื้อนี้เฮาสิใส่เป็น
ใส่เตาตัว
เออ ใส่เตา นี่สิเป็นหลังห้อง แก๊สเฮาหมดพอดีนะครับ เฮาสิใส่เป็นเตาถ่าน นี่ พุ่นน่ะ เบิ่งกับบรรยากาศอยู่หลังห้องพี่น้อง อันนี้มันก็ค่ำแล้ว ประมาณ 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มแล้ว ก็ถือว่าดึกแน่ เอา มาครับพี่น้อง ก็สิรอให้มันเปื่อยจักหน่อย หนุ่มน้อยครับ ก็สิใส่ผักนะครับ เอา มาบัดนี้เฮาก็มาใส่น้ำล้างโคกลงไป นี่ ครกเฮาอย่าฟ้าวไปล้างเด้อ เฮาก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เทใส่หม้อเลย น้ำล้าง มาครับ บัดนี้เฮาสิมาใส่ผักกัน โอ้โห เบิ่งผักเนาะ หลายบ่ มีหยังแหน่นี่ ผักอีตู่ แล้วก็
ผักอีตู่
อันไหน เบิ่งดู
แล้วก็อิหยังก็
ต้นหอม แล้วก็ผักอีเลิศ
เออ
เออ เฮาใส่ลงไปเลย โอ้โห สูตรนี้เป็นสูตรไหน
บ้านๆ
สูตรบ้านนะ
บ้านเรา
สูตรอีสานบ้านเฮาเนาะ ใส่ลงไป เต็มหม้ออย่างเงี้ย
อุดร
กับบรรยากาศตอนแลงๆ มันก็บ่แลงปานใดเนาะ แต่ว่ามันก็ดึกแล้ว
บรรยากาศรอบดึก
แม่น บรรยากาศรอบดึก
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ 4 ทุ่ม
แม่น ประมาณ 4 ทุ่ม
กินข้าวรอบดึก
กินข้าวรอบดึก มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง
สุดยอด
หอมหมดหอบ่ซื่อเด้อ พาด
พอดียังใส่
พอดีเลยเนาะ พู้นนะ
เดี๋ยวคนหลายเดี๋ยวมันสิ
อันนี้เขาสิมีเป็นตอนจัมโบ้พร้อมเนาะ นี่
มื้อนี้ได้หยังกินเนาะ
มาเด้อพี่น้อง อ่อมปลาไหล เอา เปิด ปาด อีหยังเนี่ย เต็มหม้ออะเนี้ย มาเด้อพี่น้อง อู้ อู้
เค้กเทียเดียวเลย
แนวเดียวหมดเลยนี่ พู้นนะ อันนี้เขาอ่อมใส่ผักอีหยังก็
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ สูตรบ้านๆ เลยนะพี่น้อง เบิ่งกับบรรยากาศฝนตก ฮืด มาเด้อบัดนี้ แซ่บๆ นำหนุ่มน้อยสารคาม ปาด เต็มถาดอะหยะเลยบัดนี้ โอ้โห เบิ่งๆๆๆ ปาด
ของแท้
ของแท้ครับพี่น้อง ของแท้